พระนวมราชเลิศดิลก ปกเกล้าชาวนครปฐม ปฐมนครแห่งความจงรักภักดี ตอนที่ 1 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2497 โดยทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พระราชดำรัสเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2498 ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดนครปฐมเพื่อทรงวางศิลาฤกษ์พระประธานพุทธมณฑลตามคำกราบบังคมทูลเบิกของจอมพลแปลกพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลถวายรายงานเกี่ยวกับพื้นที่สร้างพุทธมณฑลว่ามีจำนวน 2,500 ไร่ในท้องที่ตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานและตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลทรงพระราชทานพระราชดำรัสดังนี้ โดยที่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติมาแต่โบราณกาล ฉะนั้นเจตจำนงที่จะบำรุงและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้สถิตถาวรต่อไปในประเทศเรานับว่าเป็นเจตนาดีข้าพเจ้าย่อมมีความยินดีที่จะได้มีส่วนร่วมอันดำริที่จะดำเนินงานอย่างอื่นๆตามโครงการดังระบุมาด้วยนั้นเล่าก็เป็นข้อที่น่าอนุโมทนายิ่งนักเพราะงานต่างๆเหล่านั้นแต่ละสิ่งล้วนแต่จะส่งเสริมความเจริญผาสุกของประเทศชาติและประชาชนชาวไทยยิ่งขึ้น ส่วนพุทธมณฑลที่จะดำริสร้างขึ้นนี้ก็ย่อมเช่นหลักพยานอันหนึ่งในศรัทธาประสาทะอันแรงกล้าของบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้มีส่วนร่วม ในการนี้ขอผลอานิสงส์อันจะเกิดขึ้นจงมีแด่ผู้เกี่ยวข้องโดยทั่วกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาจังหวัดนครปฐมจำนวน 21 ครั้งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ชาวจังหวัดนครปฐมมีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ควรความชื่นชมโสมนัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อจังหวัดนครปฐมทางด้านพระพุทธศาสนา ด้านการศึกษา และด้านการสาธารณสุข
ในการทำราชการทุกด้าน ต้องพยายามที่จะปฏิบัติด้วยความตั้งใจที่เข้มแข็งที่สุจริต และประกอบด้วยความพิจารณาที่รอบคอบ เพราะว่าถ้างานใดประกอบด้วยความรอบคอบด้วยวิชาการที่สูง และด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้ว งานนั้นย่อมจะเป็นผลแก่ส่วนรวมอย่างยิ่ง พระบรมราโชวาท เนื่องในโอกาสพระราชทานยศนายตำรวจชั้นนายพล วันที่ 10 ธันวาคม 2514